แล้วมันก็จะมี นโยบายต่างๆหลายอันหลายอย่างนะครับพี่น้องเข้าก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในเพิ่นมา
ก็ติดไว้เอาไว้เป็นพื้นที่เฝ้าระวัง
ขอกราบเรียนเชิญครับ นะครับ ครับ ปัญหาต่างๆปัญหา ความเป็นหลายอย่างนะครับก็ได้ ที่
ถอยครับถอยครับถอยครับ
เปิดครับตั้งโน่นเลยพี่ไปเลย
ใน ครับก็จะมีเขื่อนลักษณะนี้ในลำน้ำชีนะครับถ้าด้านเหนือน้ำประมาณ3นะครับเขื่อนบางยางเขื่อนสารคามเขื่อนอุบลนะครับส่วนด้านท้ายก็จะเป็น ยโสและท่าน้อยครับ การ ไอ้เขื่อนตัวนี้ ไอ้เขื่อนลักษณะนี้จะทำหน้าที่ทดแล้วก็เก็บน้ำนะครับ เวลาเกษตรกรจะใช้น้ำเนี่ยจะต้องสูบน้ำ ครับน้ำต้นทุนที่จะมาเติมในลำน้ำชีก็จะมีโบราณ ครับ ก็จะมีในส่วนฝั่งซ้ายนะครับฝั่งด้านโน้นนะครับฝั่งซ้ายก็จะมีโครงการหลักๆที่พี่น้องประชาชนอยากให้ช่วยเหลือคือเรื่องโครงการสูบน้ำนะครับสถานีสูบน้ำหนึ่งจุดนะครับเป็นสถานีสูบน้ำขนาดใหญ่พื้นที่ประมาณ 30,000 ไร่ เดี๋ยวตัวนี้ใช้งบ700 ล้านเดี๋ยวกรมชลประทานจะเร่งเตรียมความพร้อมในปี67ก่อตั้งเข้าปี69นะครับในส่วนโครงการที่2ครับโครงการแก้มลิงหนองหินก็ขุดแล้วเก็บน้ำไว้ตัวนี้มีความพร้อม แล้วสามารถขอรับการสนับสนุนงบประมาณในปีนี้ได้เลยนะครับ ส่วนโครงการที่3ที่อยู่ฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันก็จะเป็น9ครับ ส่วนฝั่งที่ท่านนายกอยู่ฝั่งนี้คือฝั่งขวา
แต่อะไรที่เร่ง
มี
อันนี้เร่งไหมอันนี้
อันนี้ ก็เร่งครับหรือว่าถ้าจำนวนเร่งรัด
การ บ่อบาดาล พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร
เรื่องอะไร
บ่อบาดาล พลังงานแสงอาทิตย์ บาดาล
อันนี้ทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัดครับ
ท่านสสว่าท่านสส ท่านสสว่าไงท่าน รู้เข้าใจแต่ว่า
ทั้งจังหวัด
อันนี้พวกนี้
ทั้งจังหวัดทั้งจังหวัด
เข้าใจไงถึงบอกว่าทั้งจังหวัดเป็นยังไงบ้าง
บาดาลโซลาร์เซลล์ซึ่งเราสูบน้ำบาดาลมาใช้เพื่อการเกษตรในพื้นที่ของจังหวัดของเรา มันเป็นประโยชน์สำหรับราษฎรกลุ่มหนึ่งประมาณสัก20-30 ครัวเรือนนะมีระบบกระจายน้ำอยู่
20-30 ครัวเรือน
ครับ
ต่อจุด
ต่อจุดแล้วคุณทำกี่จุดทั้งหมด
หน้าแปลงใหญ่นะพวกนั้นกลุ่มจัด
แล้วทำเสร็จเมื่อไหร่
ทำเสร็จภายใน3 เดือนครับ และสามารถที่จะแก้ไขปัญหาภัยแล้งในฤดูร้อนได้ นะครับ เราจะถาวรเพราะว่าเราจะตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำที่เป็น2-3 ปีแล้วเป็นประโยชน์อย่างยิ่งราษฎรพอใจมาก
งบจังหวัดที่ผ่านมางบจังหวัดใช่ไหม
ที่ผ่านมา
งบ CEO ทำเสร็จแล้ว2 ปีครับ
พัฒนาจังหวัดครับ
ท่านสสคิดว่าเป็นไงตรงนี้
จะประโยชน์กับจุดเพราะไฟฟ้าไปไม่ถึงโซลาร์เซลล์จ่อแล้วก็กลุ่มหน้าแปลงใหญ่กลุ่มเล็ก20-30 ครอบครัว
บางส่วนอบจก็ทำอยู่ครับ เราได้เงินจากกองทุนมาครับ
ไปขุดเจาะในพื้นที่ที่ แหล่งน้ำผิวดินไม่มี
อันนี้ใครเป็นคนจัดการอบจหรือว่าหรือว่าเทศบาล
จังหวัด
เดี๋ยวไปดูให้ครับ
ดูให้แล้วกัน budget ประมาณเท่าไหร่
221 ล้านครับ
ได้ประโยชน์ครับท่านครับ
ประโยชน์มากเกษตรกรดีใจมากเลยครับที่ได้ เขาเอาไปปลูกพืชฤดูแล้งเนี่ย แล้วก็เป็นรายได้เสริมให้เกษตรกรลูกหลานไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศ
ธรรมชาติ น้ำการ มีความสำคัญ ก็เพื่อจะมา
เปิดยาวเลย
มีมวลชนคนเลยผู้นำมา ยาวเลยครับเอาไว้คนสังคม
ถ้ามาถึงเต็นท์ที่พี่น้องชาวอำเภอเชียงขวัญและโพใจให้การต้อนรับครับพี่น้อง
รัฐมนตรีและคณะติดตามทุกท่านกระผมนายทรงพลใจกลิ่นผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนราชการทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอ ในอำเภอผู้นำท้องที่ผู้บริหารท้องถิ่นและประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดต่างมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและขอกราบขอบพระคุณที่ท่านได้กรุณาให้ความสำคัญและให้เกียรติมาตรวจราชการหลังและก็อ้อยลำน้ำธรรมชาติที่สำคัญก็มีแม่น้ำชีแม่น้ำยังแม่น้ำมูลและก็ลำน้ำเสียว จังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาว่า ร้อยเอ็ดเมืองเกษตรมูลค่าสูง ท่องเที่ยววัฒนธรรมในเชิงสร้างสรรค์ สุขภาพดีสังคมมีสุข เราจึงได้กำหนดเป้าหมายและประเด็นการพัฒนาหลักๆ ก็คือการพัฒนาและส่งเสริมกระบวนการผลิตภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าการเกษตรเพื่อพัฒนามูลค่าให้สูงขึ้นโดยเฉพาะ
เพราะว่าบ้านพ่อเมืองครับสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง นำความเจริญมากับพี่น้องชาวเลยครับเสียงดังๆต้องดังๆ เจ้าผู้ไทยอย่ามากอดเด้อ เอาวันนี้นอกจากพระท่านนายกรัฐมนตรีแล้วมี
โอเคนะครับโอเคขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนครับ ดีใจนะครับวันนี้ได้กลับมาร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มาแล้วหนหนึ่งตอนช่วงเวลาเลือกตั้งนะครับ วันนี้รัฐบาลนี้ได้เข้ามาบริหารบ้านเมืองประมาณ6 เดือนแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาดูอีกทีหนึ่งว่าพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งหมดเนี่ย ทั้งในเขตนี้และเขตอื่นเนี่ยมีความต้องการอะไรบ้างนะครับจะได้ เราบริหารจัดการเรื่องงบประมาณจะได้จัดสรรเรื่องของสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องต้องการนะครับวันนี้ท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเข้ามาเองมาดูแลนะครับแล้วก็มีท่าน ปลัดกระทรวงทรัพย์ด้วยแล้วก็มีท่านอธิบดีกรมชลประทานซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญอย่างมาก ในช่วงปีที่ผ่านมาเราก็บริหารจัดการน้ำได้ดีพอสมควร นะครับไม่ท่วมไม่แล้งนะครับท่านก็สามารถทำนาได้ ปีนี้น้ำก็น่าจะโอเคนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามทีเรายังต้องพึ่งธรรมชาติอยู่ว่าฝนจะตกมากน้อยขนาดไหนอย่างไร แต่ว่าผมได้กำชับกับท่านอธิบดีกรมชลประทานไปแล้วว่าเรื่องของการใส่ใจเรื่องของการบริหารจัดการปริมาณน้ำที่เหมาะสมให้พี่น้องเกษตรกรได้มีน้ำใช้น้ำเพาะปลูกได้อย่างพอประมาณ นะครับตามความต้องการของพวกท่านถือว่าเป็นเรื่องสำคัญวันนี้ได้มีโครงการมาเสนออยู่5-6 โครงการนะครับชัดเจนครับบางอันให้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการทำพนังกั้นน้ำไม่ว่าเป็นเรื่องของเครื่องสูบน้ำหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบชลประทานรัฐบาลให้ความสำคัญครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้มาที่นี่วันนี้เป็น stop แรกที่เรามาวันนี้ นะครับก็คงไปอีกแล้ว stop นะครับก็คงจะกลับมาอีกนะครับปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าก็จะกลับมาอีกมาดูความคืบหน้าที่รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณลงไปดูแลความคืบหน้าของโปรเจกต์ต่างๆที่รัฐบาลได้จัดสรรให้นะครับก็ดีใจครับอบอุ่นมากที่ได้มา พบปะกับพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
นะครับที่การท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็คือแถวนี้มันบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะเห็นบ่จังนี่มันก็แล้งคือเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเพิ่นก็อยากเฮ็ดคือกันแต่ก็บ่ได้เฮ็ด แต่น้ำมันก็มาบ่ถึงแหมค่ะ
อืม เราอยากให้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับ รัฐบาล
ก็อยากให้เพิ่นนั่นลอกคลองมาแต่แถวหนองสิมนะคะ เนี่ยมันสิมีคลองอยู่นี่ค่ะ ที่มาน้ำมันก็สิมาตาม ขอตาน้ำที่อยู่ข้างทางเราก็ขุดลอกลงมาใส่นี่แหมค่ะสิได้เฮ็ดไปนำกัน ส่วนที่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดให้เขาเจ้าได้เฮ็ดนำแหน่จั่งซี้แหมค่ะ อยากได้ตาน้ำแต่ปกติแต่ก่อนนี่น้ำมันก็บ่ค่อยสะดวกเนาะค่ะคลอง
ครับ
แค่คลองที่ความมานี่แต่ว่าปฏิที่นี่เพิ่นเริ่มเฮ็ดมันก็เริ่มน้ำสะดวกแล้วค่ะ เลยอยากได้ขุดทางนี่ล่ะค่ะลงมาใส่ร่องน้ำที่เพิ่นขุดไว้นี่